นะฮะสปสชเจ้าหน้าที่แล้วก็ลูกจ้างสปสชร้อยกว่าคนนะครับในนามชมรมรักสปสชก็นัดรวมตัวกันนะครับเพื่อมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอวิทิตอรรถเวชกุลนะครับอดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม
ครับ
ในฐานะผู้เป็นแนวร่วมสำคัญในการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแล้วก็ร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาและเพลงกำลังใจนะครับซึ่งก็บรรยากาศเป็นไปอย่าง เศร้าสร้อยมาก
ครับ
นะครับ ถึงขนาดคุณหมอประทีปธนกิจเจริญรองเลขาธิการสปสชนั้นร้องไห้เลยนะครับร้องไห้แบบกั้นไม่อยู่เลยนะครับคุณหมอวิทิตซึ่งถูกทางบอร์ดองค์การเภสัชปลดก็บอกว่าวันนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะทุกอย่างก็ต้องจบลงไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกมารก็เหมือนกับเชื้อโรคเราก็ต้องอยู่กับเชื้อโรคให้ได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนเก่าๆที่เกิดซ้ำซากทำให้เสียโอกาสเสียเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่ใช้อำนาจด้วยความไม่ยุติธรรมไม่ได้ทำเพื่อความสุขของประชาชนจริงๆในที่สุดก็จะไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนเขาเกิดมาเพื่อล่าก็ต้องล่าเราเกิดมาเป็นเหยื่อหนีไม่รอดก็ต้องเป็นเหยื่อ
ครับ
อืม
ซึ่งอดีตที่ผ่านมามีคนในสปสชเคยถามผมว่าระหว่างตามใจผู้มีอำนาจกับอยู่อย่างมีอุดมการณ์แต่ไร้ซึ่งโอกาสผมจะเลือกอะไรผมตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าจะเลือกที่จะอยู่กับทุกคนไม่สนใจเรื่องของการรักษาเก้าอี้นะครับ คุณหมอวิทิตนะครับคนขวานะฮะนี่นะฮะ ก็บอกว่าเรื่องฟ้องร้องหรือไม่นั้นตอนนี้ต้องรอให้ผมเห็นหนังสือมติเลิกจ้างอย่างเป็นทางการก่อนจากนั้นจึงจะพิจารณาแนวทางต่อไปได้ว่าจะทำยังไงส่วนตัวตอนนี้อยากเห็นหนังสือเลิกจ้างมากเพราะอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วเช่นกันนะครับสำหรับคำสัมภาษณ์ผ่านทางรายการโทรทัศน์ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมนั้นขอเรียนว่าเป็นความรู้สึกของผมเนื่องจากเห็นว่ากระบวนการทุกอย่างมันเร็วมากซึ่งหากกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นกับกรณีอื่นๆด้วยก็จะดีมากไม่ใช่เกิดขึ้นกับเฉพาะผมคนเดียว
อื
อืม
นะฮะ
ม
มันดูแบบรีบมากเลยนะครับนี่ฮะ คุณหมอวิทิตอรรถเวชกุลอดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ท่านเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการนั้นท่านทำกำไรให้กับองค์การเภสัชซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับมีรายได้เนี่ยปีหนึ่งเป็นหมื่นกว่าล้านแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นล่าสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าทางด้านของเอ่อคุณหมอเนี่ยนะครับจะ เอ่อให้มีการผลิตยาเองแล้วก็ขายในราคาที่ถูก
ครับ
ครับ
อืม อืม
ก็ยังมีกำไรมากขึ้น
อ
อืมื
ม
นี่ฮะคงจำได้นะครับว่าคุณหมอเป็นผู้ที่ริเริ่มนะครับยาอะไรก็ตามแต่ที่นำเข้าอย่างเช่นยาไวกร้าเงี้ย
ฮะ อืม
นำเข้าแล้วคุณหมอก็เห็นว่ามันมีตัวยาบางอย่างซึ่งสามารถใช้อะไรสิทธิบัตรเหนือลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า
ไปไปผลิตเองได้หรือว่าไปสั่งซื้อจากที่อื่นได้ก็สั่งซื้อมามันก็เลยมีอะไรซีเดก้า
อืม อ๋อเออเออ
ใช่ไหมฮะ อย่างคุณหมอทำแบบนี้หลายครั้ง
ครับ
ก็ทำให้คนไทยนั้นมีโอกาสซื้อยาถูกลงฉะนั้นเมื่อคุณหมอไม่อยู่แล้วหลายคนบางคนก็เป็นห่วงว่า โอกาสที่คนไทยจะซื้อยาถูกลงในยุคนี้ขององค์การเภสัชเนี่ยมันจะมีอีกไหมหรือว่าจากนี้ไปจะแพงขึ้น
อืมครับ
อืม
นี่ ก็เพิ่งจะมีมติครม.เมื่อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ